ตามยายไปขายขนมตาล Following grandmother to sell palm cake at Chukkadone market. บ้านอยู่ใกล้วัดถ้ำเขาปูน ฝั่งขนู้นแม่น้ำ ยายทำขนมประจำ น้ำตาลโตนดฉ่ำหวาน ต้นตาลหม้อกลมใหญ่ ต้นตาลไข่เล็กหอมคำ ยินเสียงหล่นตุ๊บแต่หัวค่ำ ยามฝนรับ ลมพัดพา ยายพาออกนา ไปเก็บหาลูกตาลสุก หอมเตะจมูก อบอวลฟุ้งถึงชิวหา ใส่หาบกลับบ้าน เดินตามยายตามร่องคันนา เก็บใบตองข้างป่า ยีลูกตาลเนื้อหนา ได้เนื้อเหลืองทอง ยายใช้ให้ขูดมะพร้าว เนื้อขาวเป็นเส้น แข็งแรงเส้นเอ็น นั่งกระต่ายไวว่อง ผสมแป้ง น้ำตาลโตนด เนื้อตาลยีบด ผ้าขาวบางกรอง ห่อด้วยใบตอง ติดเข็มกลัดไผ่ เหน็บไว้ติดนาน ยายนึ่งขนมตอนหัวค่ำ ชวนตื่นตอนย่ำรุ่ง เรียงห่อขนมพยุง ในกะโล่ถาดไผ่สาน ซ้อนลงกระจาด หาบหวายสอดไม้คาน สองบ่าพาดชวนหลาน เดินไปตลาดข้ามแม่น้ำ ถึงตลาดชุกโดนแสนสนุก ผู้คนชุกแต่เช้า ไอขนมตาลอุ่นขาว รสชาติคนจดจำ ผ่านมาแวะซื้อ พูดคุยโน้นนี้สองสามคำ ยายสะกิด ทอนสตางค์กำ อร่อยยังจำ ขนมตาล ยายใช้ให้ขูดมะพร้าว เนื้อขาวเป็นเส้น แข็งแรงเส้นเอ็น นั่งกระต่ายไวว่อง ผสมแป้งน้ำตาลโตนด เนื้อตาลยีบด ผ้าขาวบางกรอง ห่อด้วยใบตอง ติดเข็มกลัดไผ่ เหน็บไว้ติดนาน ยายนึ่งขนมตอนหัวค่ำ ชวนตื่นตอนย่ำรุ่ง เรียงห่อขนมพยุง ในกะโล่ถาดไพศาล ซ้อนลงกระจาด หาบหวายสอดไม้คาน สองบ่าพาดชวนหลาน เดินไปตลาดข้ามแม่น้ำ ถึงตลาดชุกกระโดนแสนสนุก ผู้คนชุกแต่เช้า ไอขนมตาลอุ่นขาว รสชาติคนจดจำ ผ่านมาแวะซื้อ พูดคุยโน้นนี้สองสามคำ ยายสะกิด ทอนสตางค์กำ อร่อยยังจำ ขนมตาล บ้านอยู่ใกล้วัดถ้ำเขาปูน ฝั่งขนู้นแม่น้ำ ยายทำขนมประจำ น้ำตาลโตนดฉ่ำหวาน ต้นตาลหม้อกลมใหญ่ ต้นตาลไข่เล็กหอมคำ ยินเสียงหล่นตุ๊บแต่หัวค่ำ ยามฝนรับลมพัดพา ยายพาออกนา ไปเก็บหาลูกตาลสุก หอมเตะจมูก อบอวลฟุ้งถึงชิวหา ใส่หาบกลับบ้าน เดินตามยาย ตามร่องคันนา เก็บใบตองข้างป่า ยีลูกตาลเนื้อหนา ได้เนื้อเหลืองทอง